นี่ครับผมเพิ่งให้อะไร เอ่อ อาร์ทิเมียไปเมื่อกี้ ผมว่ามันกินไม่หมดนะ ดูสิ นี่ผมใช้กล้องมือถือถ่ายไม่ค่อยชัดเท่าไหร่หรอก แต่ก็พอมองเห็นนะครับ โอ้ลูกปลาตัวกระจิตเดียว ให้อะไรอาร์ทิเมียเยอะไปแน่เลย ดูสิ โอ้ ผมอยากทราบว่า เนี่ยเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว อ่านมองไม่เห็นลูกปลาเท่าไหร่นะครับ มันกินอิ่มแล้วมันก็พรุ่งนี้อาจจะกินใหม่ก็ได้ แต่ผมไม่รู้ว่า อาร์ทิเมียมันอยู่ได้กี่วันนะครับ ใครรู้ บอกผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ อ้าว กดปิดไม่ติด ตอนนี้ครับ ใครรู้ว่า อาร์ทิเมียมันอยู่ในน้ำจืดได้กี่วันบอกผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ